หัวหนึ่ง ถึงตึง หัวสอง ครับผมสำหรับวิธีการวางเป้าครับผมให้โหดแบบนี้ก็ดูในคลิปนี้เลยนะครับอย่าลืมประกาศศักดาราชาอสรพิษนี่ครับผม skin เอ็ม พี สี่สิบ ใหม่ในตู้ Lucky Royale ฮะสามารถไปสุ่มกันได้แล้วนี่ครับผมอัพเลเวลเป็น หนึ่งถึงเจ็ด ได้ด้วยนะฮะอย่าลืมไปสุ่มกันเยอะสำหรับกิจกรรมนี้โคตรคุ้ม ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่ผมอีกแล้วเช่นเคยกี้น้อยอีกแล้วเช่นเคยฮะสำหรับคลิปนี้ครับผมมา trick สั้นๆนี่ครับผมสำหรับ Free Fire ใครยังไม่รู้นะผม trick สั้นๆในคลิปนี้ก็จะเป็นทางด้านของการวางเป้านะฮะการวางเป้านะผมจะจะยกตัวอย่างมาสามการวางเป้านะฮะการวางเป้าแรกไปดูกันเลยฮะสำหรับการวางเป้าที่หนึ่งฮะไปดูกันในการวางเป้าที่หนึ่งครับผมการวางเป้าแรกนะครับผมจะเป็นการวางเป้านะครับผมระดับนะครับผมอ่าใต้เท้าเลยนะฮะใต้เท้าขาวแบบนี้เลยนะครับวางเป้าใต้ขาวปุ๊บเนี่ยเข้าหัวครับผมแล้วผมมาดูในอ่า trick ที่สองครับ trick ที่สองเป็นการวางเป้าระดับ ด้านข้างตัวของศัตรูนะฮะหลายคนอาจจะวางแบบนี้นะผมใช้ได้ในมือถือและก็คอมเลยนะครับผมวางเป้าแดงนะเป้าแดงด้านข้างศัตรูนะครับแล้วก็ลากขึ้นนะครับก็เข้าหัวเลยสามครับผมการวางเป้านะครับผมระดับหน้าอกครับผมระดับหน้าอกครับผมก็คือวางเป้าแบบ ง่ายๆครับผมระดับหน้าอกแต่ว่าโอกาสที่จะติดก็ค่อนข้างที่จะต้องมือนิ่งนิดนึงนะครับสำหรับการวางเป้านี้นะครับผม นะผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการวางเป้าใครที่ชอบการวางเป้าไหนหรืออยากให้สอนอะไรคอมเมนต์ล่างคลิปกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับเทคนิค trick สั้นๆก็จะมีมาเรื่อยๆสำหรับคนที่คอมเมนต์ล่างคลิปว่าจะให้ทำอะไรนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมนะก็อย่าลืมนะผมฝากเก็บเกมหนึ่งกันด้วยเกมเกมนี้เลยนะครับ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมนะก็ฝากกันด้วยลิงก์เกมอยู่ล่างคลิปสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมนะ
เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมนะ นี่ครับผมนะนี่เนี่ยก็สุ่มไปเลยหมุนไปเรื่อยๆเลยครับหมุนก็การเล่นก็ไม่ยากเลยครับกดแค่กดเข้าไปที่เกมที่เราต้องการเล่นแล้วก็มีเครดิตนะเออ กดเข้าไป ที่เกมต้องการที่เราเล่นอ่ะแล้วก็กดปั่นกดอะไรเลยถ้าเป็นตู้สล็อตก็กดปั่นนะครับถ้าเป็นแบบ อ่าตู้แบบนี้เราก็กดมันก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรซับซ้อนอะกดแค่ปุ่มเดียวให้หมุนไปหมุนไป <laughs> กดหมุนให้มันหมุนไปอ่ะเออมันมีกลุ่มอะไรให้กดก็กดไปเลยมันมีแค่ปุ่มเดียวเลยให้กดนะครับ เออแล้วก็กดไปเรื่อยๆเลยครับ ยังไงอืมแตกแตก อืมแตกครับผมนี่แตกโอ้โห big win อีกแล้ว big win อีกแล้วฮะ ปั่นไปเลยปั่นไปเลยเราสามารถถอนได้ด้วยนะครับถ้าเราแบบได้ตังค์แล้วจาก เกมอ่ะเราก็สามารถถอนออกมาได้เลยนะครับเออ นี่ครับนี่ครับ อือหือคูณยี่สิบแปด ใช่เหรอเป้งโอ้ย อุ้ยคูณยี่สิบแปด โอ้ยแปดสองร้อย วิน เท่าไหร่วะสามร้อยฮะ คูณยี่สิบแปด โอ้ยยี่เอาเฮ้ย ที่สองพันฮะวินฮะโอ้โหวินอีกแล้ว big win นี่ครับสองพันหกเนี่ยอืม นี่ครับผม อืม มีเยอะเลยเนี่ย ก็คลิกเข้าไปที่สูตรสีแดงอ่ะ เห็นไหมคลิกเมื่อกี้น่ะ คลิกเข้าไปตรงที่สีแดงอ่ะ เออ มันก็จะเริ่มเกมแล้วก็มาหมุนตรงเนี้ย เห็นไหม เป็นรูปหมุนอ่ะ เป็นรูปหมุนหมุนหมุนอ่ะ เป็นรูปเหมือนวงกลมหมุนหมุนอ่ะ อยู่ อ่ากลาง ไอแบบตรงกลางด้านล่างอ่ะ เห็นไหมครับ ก็กดไปเลย กดหมุน กดหมุนไปเลยนะครับ หมุนไปตามที่ใจต้องการ หมุนครั้งหนึ่งก็จะเสียเครดิตตามจำนวนที่เราหมุนนะครับ อืม ครั้งต่อครั้ง ครั้งต่อครั้ง โอเค ประมาณนี้นะครับ มันก็ออก ออก ออกแนวประมาณแบบตู้สล็อตแหละครับ อืม ก็ส่งไปเลยครับ เนี่ย อืม นี่ครับ ก็กดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ กดไปเรื่อยๆเลย ป้อมแตก โอเค สวย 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 สวยครับ เป้ง โอ้โห หมด ดึง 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 อ๋อ ไม่ เอาใหม่ ลด ลดเครดิต เดี๋ยวลดเครดิต เนี่ย โอเค เนี่ยครับผม เนี่ยจะเป็นเนี่ย แล้วเรากดตรงเนี้ยครับผม ถ้าเราจะเปลี่ยนเกมก็ได้นะผมนะ สลับเกมมาเล่นก็ได้ครับผม ถ้าเราเล่นแบบมัน มัน มันไม่ค่อยแตกอ่ะ เออ มันเกมนี้ไม่ค่อยแตก เราก็สลับไปสลับมาก็ได้นะครับผมนะ เผื่อมันแบบแตกเยอะไง อือ นี่ครับ เอา นี่ก็ปั่นไปเลยครับ สำหรับใครที่อยากเล่นก็อย่าลืมลิงก์อยู่ล่างคลิปนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม นี่ครับผมปั่นไปปึ้ม แตก โอ้ ไม่แตก แตกอันเดียว <laughs> อันเดียวเองเหรอ เอาไม่แตก เอานี่ไงแตกนะ นี่ไง เอา เอาแตก คูณแค่สิบสี่ อ๋อ คูณสิบสี่ เฮ้ย สิบแปดอยู่เว้ย เฮ้ย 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 ค้างไว้ก่อน ค้างไว้ก่อน คูณสิบแปด นี่ไง นี่ไง โอ้ย สอง สองพันกว่า นี่ไง บิ๊กวิน สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เจ้า หมุนต่อครับ หมุนต่อ เป้ง เป้ง นี่ไง คูณยี่สิบสอง อืม อืม นัดนี้ยี่สิบสองเลย อู้ สามพันเก้า แล้วเนี่ยผมแล้วกดปุ๊บ ถ้าเราเล่นเกมไหนแล้วก็แบบเลือกเล่นได้เลยนะ กดออกแล้วก็ไปเล่นเกมอื่นได้เลยครับผมนะ เล่นยาวๆได้เลยนะครับ สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ ก็ลิงก์โหลดอยู่ล่างคลิปเหมือนเดิมครับ เด็กอายุต่ำ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม ปั่นไปเลย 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 คูณแปดล้อ เป้งเป็นสิบแล้วครับ คูณอีกไหม เอ้ย คูณสิบแค่นี้ เอาสิบสอง สิบสองอยู่ เออ เอา เอา เอาหอมปากหอมคอ เท่าไหร่นะ หอมปากหอมคอสามร้อยฮะ มีอีกไหม ครั้งนี้ ปุ่ม โอ้ย คูณเป็นสิบสอง คูณอีกหก โอ้ย เจ็ดสิบสอง หมดครับ โอ้โห อยู่ประมาณนี้ สามร้อยหกสิบ ไปอีก นี่อ่ะ บิน ตานี้บิน โอ้โห ไม่บิน ตานี้ต้องบิน ไม่บิน ตานี้ต้องบิน นี่ไง มันต้องวินแล้ว สองสองต้องวินแล้ว เป็นคูณสิบหกครับ บิ๊กวินพันสองแปดสิบประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเกมเนี่ยครับผมนะถ้าใครอยากเล่นก็อย่าลืมนะลิงก์โหลดอยู่ล่างคลิปนะครับเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมนะอุ้ยแตกอีกแล้วฮะนี่ครับ แตกอีกแล้ว อืม แล้วก็หมุนไปอีกครับหมุนสุ่มไปโอสามพันเจ็ดเนี่ย อยากเล่นเกมไหนแล้วก็กดกดไปเรื่อยครับอยากเล่นเกมไหนแล้วก็ออกไปเล่นเกมนั้นนะครับผมมีเกมมากมายให้เลือกเล่นนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นลิงก์อยู่ล่างคลิปเหมือนเดิมครับลิงก์อยู่ล่างคลิปนะครับเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ อ่า ประมาณนี้โอ้โหแตกเยอะจังโอ้โห
เหี้ย
เท่าไหร่วะคูณสี่เองเหรอ นี่ไงโอ้โห
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
แตกเป็นแถวอ่ะ
โอ้โหเหี้ย
เอ้ยหกพัน เฮ้ยหมื่นไหมตอนนี้ต้องหมื่น
ไม่ได้
อีกสองพันสอง
เฮ้ย
บวกอีก
เหี้ย
อุ้ย
เว้ยซื้อทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยเหี้ย
โคตรสุดคุณดู
เออ
อุ้ยเท่าไหร่วะอุ้ยเฮ้ยหมื่นสองเลยเหรอ เฮ้ย
พอ
เยอะขนาดนี้เหรอ ซุปเปอร์ครับผม ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็อย่าลืมครับลิงก์โหลดอยู่ล่างคลิปนะครับผมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับก็อย่าลืมกันด้วยนะครับผมสำหรับเกมนี้เล่นแล้วได้เงินจริงครับผมแต่ต้องเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำลิงก์อยู่ล่างคลิปนะผมสามารถถอนตังออกมาได้นะครับผมนะก็ฝากกันด้วยนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมมาฝากกันด้วยนะครับผม
สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบเว้ยพร้อมลดให้ ลดให้